ใครที่กำลังมองหาของขวัญในวันสำคัญต่างๆ กับแก๊งเพื่อนนี่จอร์จได้มีโอกาสทำของขวัญรับปริญญาให้กับคุณน้ำและแก๊งเพื่อนทั้ง 4 คนค่ะ โดยมี reference ก็คือของคุณผู้ชายนะคะ ต้องการเป็นทรงลูกบาศก์ที่ฝังเพชรทั้งหมด 6 ด้านค่ะ และของคุณผู้หญิงนะคะ ต้องการทำเป็นเครื่องประดับเพชรเม็ดเดี่ยวค่ะ พอได้ reference แล้วเนี่ยทางร้านก็ได้ให้ช่างขึ้นตัวเรือนตามที่คุณน้ำต้องการเลยนะคะ ลูกบาศก์โดยน้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่เม็ดละ 2 กะรัตค่ะ และฝังเพชรบริเวณหูกระต่าย ส่วนของคุณผู้หญิง 3 ชิ้นนะคะ มีการออกแบบเป็นรูปทรงเพชรเม็ดเดียวฝังเตยทั้งหมด 4 ด้านค่ะ แล้วก็มีหูกระต่ายที่เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ โดยของคุณผู้หญิงนะคะ เราจะมีการปรับ detail ความยาวของตัวสร้อยเนี่ยให้มีความเหมาะสมกับความกว้างของลำคอ แล้วก็ความสูงของแต่ละคนค่ะ โดยงานชิ้นนี้นะคะ คุณน้ำเนี่ยเลือกใช้เป็นเพชรสวิสเหลี่ยม H&A ค่ะ เป็นเหลี่ยมที่เมื่อใช้กล้องส่องเหลี่ยมตัดนะคะ จะมองเห็นทั้งลูกศรและหัวใจทั้งหมด 8 ชิ้นค่ะ ถือว่าเป็นเหลี่ยมที่ได้รับการยอมรับว่ามีความสวย สามารถเล่นแสงได้ดีที่สุดค่ะ เมื่อเราลองนำเพชรนะคะ มาวาง setting บนตัวเรือน เราได้ส่งต่อให้ช่างนำไปฝังแล้วก็ขัดชุบต่อนะคะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนสำเร็จของสร้อยของคุณผู้ชายนะคะ ตัวสร้อยเนี่ยเล่นไฟดีมากค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับเวลาสวมใส่เนี่ย complete look ได้มากค่ะ ในส่วนของคุณผู้หญิงตัวจี้มีขนาดที่พอดีนะคะ ไม่เล็กหรือว่าใหญ่เกินไปเนี่ยทำให้สามารถใส่ได้ทั้ง everyday look หรือว่าวันไหนที่ต้องการแต่งตัวเนี่ยก็สามารถ complete look ได้เช่นกันค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สำคัญในการ packaging นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณน้ำนะคะ ที่ไว้วางใจให้ George Official ดูแลในออเดอร์สำคัญค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอบคุณรีวิวน่ารักน่ารักจากคุณน้ำและกลุ่มเพื่อนค่ะที่เป็นกำลังใจให้กับร้านเล็กๆของเราค่ะ